ครับผมก็นะครับสวัสดี FC นะครับสวัสดีพี่ป้าน้าทุกท่านสวัสดีทุกคนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับก่อนอื่นก็ ต้องบอกเลยว่านะครับขอแสดงความนะครับผมดีใจกับสมาชิกนะครับตรงนี้มากมายเลยนะครับที่ถูกนะครับในส่วนของเลขเด็ดแอปเปิลนะครับ เข้าเต็มๆเลยนะครับ692นะครับและก็629นะครับ ซึ่งนะครับหลายคนนะครับที่ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มเองและก็ ทางช่อง YouTube นะครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจจริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าเลขไม่เยอะนะครับแต่ว่าได้แบบใจความหนักๆเลยนะครับ เมื่อวานนะครับสรุปให้นะครับโอ้โห692เนาะ เข้าไปทั้งหมดเนี่ยนะครับก็หลายชุดหลายชุดเลยนะครับเลยก็เป็นชุดที่ผมเน้นให้แบบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชุด3ตัวบนนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง บนนะครับเลยก็ เป็นเทียบนะครับเป็นชุดนี้ต้องบอกเลยว่า เม็ดเดียวจริงๆนะครับ692 269นะครับใครได้ชมคลิปเมื่อวานนี้นะครับเล็กก็อัดหนักอัดเน้นนะครับจัดหนักๆอัดเน้นๆนะครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่านะครับ คือเลขเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ เลขก็ไม่ว่าจะเป็นชุด มาครบบนล่างเลยนะครับผมเห็นไหมครับ29โอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเมื่อวานนะครับเนาะจุดสรุปก็ต้องขอบคุณคนติดตามนะครับนี่เลยนะครับ มีแต่เลขตัวเดียวจริงๆนะครับเห็นไหมครับ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นพิเศษเลยนะครับเอาละครับ วันนี้นะผมจะคำนวณต่อนะครับเพื่อที่ให้สมาชิกเนี่ยหาล็อตกันไว้ก่อนแต่ว่านะวันนี้นะครับเรามีหวยลาวกันนะเดี๋ยวในกลุ่มเนี่ยนะครับเมื่อวานเอาบุญกันแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเอาบุญต่อนะครับก็คือได้เฮฮาแน่นอนวันนี้มีหวยลาวอย่าลืมนะครับไอ้เพื่อนฝากไว้ด้วยนะครับใครนะครับอยากได้แบบเด็ดๆเน้นๆแบบเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็มีหวยลาวอีกแอดมาได้ทาง @CSOKNEW นะครับก็คือจะเป็นกลุ่มเดิมนั่นแหละนะครับกลุ่ม Apple เองรับประกันได้เลยว่าเข้ามาแล้วนะครับมีแต่เฮกับรวยแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับท่านจะได้รับหวยฟรีแน่นอนนะครับเอาละครับ นี่เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่ผม นะครับได้ลงให้กับสมาชิกเป็นหวย4ชุดเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะลงให้กับสมาชิกต่อเลยนะครับหลังจากที่ถูกเมื่อวานนะครับ29นะครับส่วนชุดนี้จะเป็นเลขเด็ด4หางนะครับอย่างงวดที่1เนี่ยครับก็จะมาเป็นบนงวดที่2นะครับก็จะมาเป็นตำแหน่งของเลข บนอีก และก็งวดล่าสุดของเรานะครับงวดล่าสุดนะครับ เข้าตำแหน่งเลขล่างนะครับเราไม่ได้นะครับบนแต่ว่าชุดนี้จริงๆแล้วนะครับอยากจะให้เน้นบนนะครับเมื่อวานนี้บังเอิญว่าเข้า48ผมก็เลยนำสูตรนี้นะครับมาลงให้ต่อลงต่อให้กับสมาชิกนะครับ แต่ว่าชุดนี้อยากให้เน้นบนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้มีเทียบให้นะครับฉะนั้นนะครับ1กุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะจัดให้ในงวดประจำวันที่16นะครับ เป็นตัวเลขนะครับก็คือหวยนะครับ4ชุด6 2 9นะครับเมื่อวานนี้ขนลุกเลยนะครับถูกกันแบบหนักเลยเนาะ ให้เพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับงวดนี้ผมจะพาเอาอีกเหมือนเดิมนะครับ6 2 9แล้วก็48อย่างงวดที่ผ่านมานี้รับปากไว้แล้วว่าจะพาเอาจัดหนักและก็มั่นใจนะครับ ไปดูหลัก10กันเลยนะครับ9บวกกัน2ครั้งนะครับผมได้18นะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับใส่เลข8หลักหน่วยนะครับ บวก1เข้าไปเป็น9นะครับทีนี้ไปดูหลักหน่วยนะครับ2บวก9 11นะครับ11บวก2นะครับ6 6เป็น12นะครับ12บวก1เป็น13นะครับ เอาอีกแล้วนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะครับหวยเนี่ยนะครับอย่างมันจะออกใกล้เคียงกันอย่างที่ผมบอกจริงๆแหละนะครับเห็นไหมครับ วนอยู่แค่นี้เอง นะงวดนี้มาอีกแล้วนะครับหลังจากที่ได้48มาเรากลับมี83มาอีกแล้วนะครับเลยก็94มาอีกแล้วเลขที่อยู่ใกล้กันเลยนะครับสำหรับชุดที่1มาแล้วนะครับ83นะครับ84ตัวเก่าอีกไหมนะครับ93เลยก็94เอาแล้วครับ หวยชุดนี้นะครับเป็นชุดที่1นะครับลงให้แล้วต่อไปเนี่ยนะครับเป็นสูตรที่2ผมเทียบให้เหมือนเดิมนะครับ เทียบให้เหมือนเดิมอันนี้จะลงวันที่2นะครับต้องเขียนวันที่ไว้บอกด้วย เอาละครับทีเด็ดแอปเปิลนะครับต่อไปเป็นชุดที่2นะครับ ต้องไปดูว่า4หางเหมือนกันนะครับเป็นหวยคัดเน้นมาแล้วนะครับ 9บวก1นะครับคงที่9บวก1เป็น10นะครับ ใส่0นะครับแล้วก็1ต่อไปเป็นหลักหน่วยนะครับ8บวก5นะครับเป็น13แล้วก็ให้เรานะครับบวก3คงที่นะครับเป็น16ใส่เลข6เลยนะครับ ก็จะได้ที่6กับ7นะครับฉะนั้นชุดนี้นะครับ06 07นะครับเลข16กับ17นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับชุดนี้เราเข้าเป็นงวดที่1มาได้ทั้งบนและก็ ล่างเลยนะครับ เป็นงวดที่1แล้ว นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นสูตรเดิมงวดที่2นะครับ0บวก1นะครับได้1ใส่เลข1เลยนะครับ บวก1เป็น2แล้วก็7บวก6 13นะครับ13บวก3คงที่นะครับเป็น16เพิ่ม1เป็น7นะครับฉะนั้นนะครับหวยงวดนี้งวดที่2ของเราสูตรนี้ได้16นะครับ17แล้วก็26กับ27นั่นเอง เห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่านะครับสูตรนี้เข้าอีกแล้วนะครับ ออก9 7 2นั่นก็หมายว่าเราเข้า7227นะครับ เป็นงวดที่2นะครับ บนอีกแล้วนะครับ ผมว่ายังอยากให้คนเน้นบนเลยดีกว่าเนาะเห็นไหมครับ ต่อไปจะเป็นงวดล่าสุดนี้เลยนะครับงวดล่าสุดนะครับ7บวก1คงที่เนี่ยนะครับเป็น8และ9เอาละเพื่อนๆนะครับมีลุ้นทั้งบนทั้งล่างเลยแบบนี้นะครับ ได้8กับ9 9บวก2เป็น11นะครับ11บวก3นะครับเป็น14เสียดายล่างเสียดายบนเลยนะครับ ก็8 4อีกแล้วนะครับ จุดนี้ในงวดล่าสุดของเราก็จะเข้าล่าง8 4 8 5นะครับและ 94 กับ 95 นั่นเองนะครับก็ถือว่าเข้าตำแหน่งของเลข2ตัวล่างนะครับออก 48 เห็นไหมครับ3งวดติดนะครับ วันนี้เรามาดูต่อเลยนะครับในงวดนี้อยากให้ชนแบบนี้นะอยากให้ชนนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ชนเยอะเลยก็คุ้มค่ามากๆนะครับใครซื้อล็อต งวดประจำวันที่16นะครับ เป็นหวย4ชุดนะครับที่แอปเปิลนำมาลงให้วันนี้นะครับ2สูตรเทียบนะครับ เอาละครับ ไปดูพร้อมกันได้เลยนะครับ629นะครับ48ใครที่รอเลขลาววันนี้นะ อย่าลืมนะครับรอรับผมนี่เลยที่เดิมนะครับใครที่ยังไม่ได้แอดเข้ามาสอบถามได้นะครับทาง @choknew แอดเข้ามาได้เลยนะครับผมนะแอดเปิลตอบทุกคนนะครับ อยากได้แบบเด็ดๆแม่นๆเมื่อวานนี้โอ้โหเฮฮาสนุกเหลือเกินเนาะ ก็ต้องขอบคุณคนที่ติดตามนะครับ2บวก1เป็น3เอาแล้วนะครับ ชนอีกแล้วนะครับ ชน3กับ4สูตรเมื่อกี้นี้ก็ชนนะครับนี่แต่ที่เห็นเนี่ย3 4มาแล้วนะครับชน ต้องรอลุ้นหลักหน่วยนะครับ6บวก9นะครับเป็น15ใช่ไหมครับ อะไรก็ให้บวก3ของที่15บวก3นะครับเป็น18โอ้โห ชนหนักอาจเน้นอีกแล้วนะครับสำหรับหวยเปิดหัวมาเนี่ยนะครับในงวด16นะครับ38 39หาล็อตกันให้ได้นะครับ เอาล่ะ สูตรที่2ของเรานะครับก็จะได้38 39นะครับผมแล้วก็48 49แล้วทีนี้นะ ผมจะพาทุกคนไปเทียบกับสูตรที่1นะครับ ไปเทียบดูนะครับ สูตรที่1ของเรานะครับเดินมาแล้ว3งวดเหมือนกันนะครับงวดที่1งวด2และงวด3ไปลุ้นงวดที่4ก็คืองวดประจำวันที่16นะครับได้8384นะครับกับ9394